ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ชาวภูฏานซาบซึ้งค่ะในหลวงเสด็จเยือนลั่นไทยให้ชีวิตใหม่เดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรเก้าค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าทีวีภูฏานทำสกู๊ปข่าวในเชิงสงสัยว่าประเทศเขาได้อะไรจากการมีสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยผู้ให้สัมภาษณ์ค่ะได้บอกว่าไทยให้ชีวิตใหม่แล้วเขาก็ทำตามแนวคิดทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจังคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการเป็นวันที่สี่ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะในการนี้เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งจากโรงแรมที่ประทับเพมาโกทิมพูค่ะไปยังป้อมดุงกาณเมืองพาโรค่ะทรงสักการะพระสักยมุนีและทอดพระเนตรกิจกรรมของราชวิทยาลัยค่ะและนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการพัฒนาเมืองเกเลฟูให้เป็นเมืองแห่งสติปัญญาในเขตปกครองพิเศษค่ะสมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งค่ะเสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาติพาโรเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จกลับจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชจักรภูฏานโดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเฝ้าส่งเสด็จค่ะพร้อมกับโบกพระหัตถ์ขณะเครื่องบินพระที่นั่งเคลื่อนผ่านในการนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่งและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วยค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จเยือนราชจักรภูฏานอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรัชสมัยหลังเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะโดยนับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จถึงดินแดนแห่งมังกรสายฟ้าสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานพระราชวงศ์ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติเลยทีเดียวนะแล้วก็งดงามมากนะประชาชนชาวภูฏานเนี่ยก็ต่างหลั่งไหลมารับเสด็จและชื่นชมพระบารมีกันอย่างเนืองแน่นค่ะการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชจักรภูฏานอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นับเป็นการกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะจากการมีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันในการเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนาและสายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสองรวมทั้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะซึ่งในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์ภาพพระราชินีแห่งภูฏานนะคะได้มีการกันแสงก็คือร้องไห้ขณะยืนส่งเสด็จในหลวงและพระราชินีกับราชอาณาจักรไทยค่ะนับว่าเป็นช็อตที่ทำเอาคนที่ได้พบเห็นเนี่ยต่างซาบซึ้งกันเป็นอย่างมากนะนอกจากนี้ค่ะก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าทีวีภูฏานทำสกู๊ปข่าวในเชิงสงสัยว่าประเทศเขาได้อะไรจากการมีสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยผู้ให้สัมภาษณ์บอกว่าไทยให้ชีวิตใหม่แล้วเขาก็ทำตามแนวคิดทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจังคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่างชัดเจนแฮชแท็กฉันรักในหลวงนะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะก็สามารถยืนยันได้ด้วยการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการหลวงเดเชนโชลิงค่ะเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏานรวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยนะอย่างไรก็ตามย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะก็ได้กล่าวถึงโอกาสที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานนะเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะเล่าว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ตนและก็นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะรวม หก คนมากเลยนะคะทรงให้คณะของไทยเนี่ยเข้าเฝ้าในวันครบรอบ สิบ ปีแห่งการครองราชย์ตนและก็คณะรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านที่ให้เข้าเฝ้าทรงมารอรับบริเวณที่รถแล่นเข้ามาจอดด้านหน้าพระตำหนักนะเป็นบ้านหลังใหม่ของพระองค์ซึ่งเป็นบ้านที่พระองค์เนี่ยประทับจริงๆนะคะเขาเล่าว่าผมและคณะเนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงเสด็จนำคณะราชวงศ์เสด็จเคารพพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในนามของรัฐบาลไทยนะผมขอขอบคุณทั้งรัฐบาลภูฏานและประชาชนของชาวภูฏานนะคะที่ได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกับชาวไทยและหลังจากเหตุการณ์สวรรคตพระองค์ก็ได้ให้ชาวภูฏานนะคะได้มีประกอบพิธีสวดมนต์ตลอดถึงแม้ว่าจะเลยมา สี่สิบเก้า วันก็ยังคงมีการสวดมนต์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อยู่นะซึ่งพลเอกธนศักดิ์ก็ได้กล่าวต่อไปนะบอกว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เนี่ยนะทรงตรัสว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของไทยทรงเป็นต้นแบบในการทรงจดจำเพื่อดูแลประสบนิกรและการดำเนินโครงการต่างๆเพื่อประชาชนซึ่งพระองค์นะได้น้อมนำมาเป็นต้นแบบในการปกครองประชาชนโดยทั้งสองราชวงศ์มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระราชาจิกมี่ซิงเยวังชุกนะซึ่งเป็นเสด็จพ่อของพระองค์ซึ่งเสด็จพ่อของพระองค์ก็มีในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแบบอย่างเช่นเดียวกันนะของไทยเนี่ยมีเศรษฐกิจพอเพียงขณะที่ภูฏานเนี่ยก็จะเป็นการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงแบบไทยนั่นเองนะซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ค่ะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความรู้ความสามารถถ่อมพระองค์นะในความรู้สึกของชาวไทยก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ต่างประเทศที่คนไทยให้ความเคารพรักและก็เทิดทูนเช่นเดียวกันนะและยังนิยมชมชอบในพระองค์มาก ผมเห็นว่าพระราชวงศ์ของภูฏานก็เหมือนกับพระราชวงศ์ของไทยนะ ซึ่งชาวไทยก็มีความรักและก็เทิดทูนสมเด็จพระราชาจิกมี่เช่นเดียวกันค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ